สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับมุมมองนะครับถ่ายภาพยังไงให้ลูกค้าของเรานะครับ หยุดดูนะภาพอาหารของเราเนี่ยบนมือถือนะครับดูหน้าเพจเนี่ยแล้วก็ inbox มาถามว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้ ให้ลูกค้าเนี่ยหยุดดูนะครับเพราะว่า เวลาที่เราเห็นรูปถ่ายอาหารเนี่ยผ่านสายตาเนี่ยมันมีจำนวนเยอะมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าแล้วเราจะถ่ายรูปยังไงนะครับเพื่อที่จะเป็น มนต์สะกดดึงดูดสายตาเรียกร้องความสนใจนะครับ อี พี นี้หรือว่าคอนเทนต์นี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับในมุมมองนะครับที่ช่างภาพนะถ่ายยังไงนะครับให้ลูกค้าหยุดดูซึ่งคุณดูจบนะแนะนำเลยนะว่าถ้าคุณดูจบแล้วลองเอาไปทำตามดูนะครับ ภาพของคุณจะทำให้ลูกค้าหยุดดูได้แน่นอนนะครับถ้า ดูจบแล้วเนี่ยเอาไปลองทำนะครับสามารถที่จะส่งมานะครับส่งส่งมาทาง inbox ได้นะครับนะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยว่าไอ้มุมมองเนี่ยมุมมองในการถ่ายภาพเนี่ยยังไงนะครับที่จะให้ลูกค้าหยุดดูได้นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ พื้นที่ว่างนะครับเราจะต้องสร้างพื้นที่ว่างนะครับ อย่างแรกเลยในการที่เราจะถ่ายอะไรบางอย่างนะเราจะต้องมีคอนเซปต์หรือว่าเรื่องราวเพียงเรื่องเดียวนั่นหมายว่าอาหารของเรานั้นจะต้องเด่นกว่านะครับเป็นยังไงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับก็คือตัวนี้เป็นอ่า เป็นเค้กกล้วยหอมนะครับก็คือ พื้นที่ว่างนะครับสังเกตดูว่า สายตาเราเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่เค้กกล้วยหอมโดยตรงเลยนะครับโดยที่ไม่มีอะไรมากวนเลยนะฮะเวลาเราถ่ายเนี่ยเราให้สามารถที่จะเลือกพื้นที่ว่างซึ่งภาพนี้ จะถ่ายได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราแค่เน้นจุดเด่นจุดเดียวก็คือตัวขนมหรืออาหารไว้ทางใดทางหนึ่งของภาพนะครับ ก็โดยการถ่ายนะครับเราจะใช้วิธีจุดตัดเก้าช่องก็คือแบ่งช่องอย่างนี้นะครับครึ่งนะครับสามส่วนเป็นสามส่วนเป็นทั้งหมดออกเป็นตารางเก้าช่องนะครับแล้วเราก็เอาตัว อาหาร หรือขนมของเราเนี่ยนะครับ ไว้ตรงจุดตัดจุดหนึ่งนะครับใน ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ วิธีการของของการถ่ายภาพแนวพื้นที่ว่างเนี่ยนะก็คือหมายว่า ฉากหลังนะครับจะต้องไม่เป็นสีจัดจ้านกว่าตัวขนมนะครับเช่นสีแดงสีเหลืองนะครับนอกจากคุณจะทำคอนเซปต์ขึ้นมานะครับทำคอนเซปต์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันเป็นสีกลมกลืนกันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยวิธีการที่จะง่ายที่สุดก็คือให้พื้นด้านหลังเนี่ยไม่รบกวนและไม่รกนะไม่เด่นกว่าตัวอาหารของคุณนะครับอันนี้คือการข้อที่หนึ่งก็คือใช้พื้นที่ว่างในการถ่ายนะครับ ข้อที่สองนะครับก็เป็นการใช้ pattern นะฮะการใช้ pattern ในการถ่ายภาพอาหารนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คือการที่เราเอาอาหารเนี่ยมาเรียงกันเอาขนมเนี่ยมาเรียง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 กันนะครับเพื่อให้เกิดรูปทรง pattern นะมีการดึงดูดแบบน่าสนใจมากขึ้นเหมือนแบบมันฟอร์มตัวเยอะๆนะฮะเวลาเรามองมันก็จะดูสวยงามเวลามันถ่ายออกมาเนี่ยนะมันจะเห็น pattern เป็นการฟอร์มตัวของอาหารของเราเนี่ยอย่างสวยงามมากขึ้นนะครับ มันก็จะน่าสนใจนะนั่นก็น่าสนใจมากขึ้นนะแต่วิธีเนี้ยมันก็จะใช้ปริมาณในการที่เอามาวางเยอะหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดรูปร่างหรือว่าเกิด pattern เกิดรูปทรงหลากหลายเข้ามาเนี่ยนะเราก็จะต้องใช้ขนมหรืออาหารหลักให้มันมีปริมาณนิดนึงนะครับอันนี้อาจจะเปลืองหน่อยนะครับแต่ว่า เราก็สามารถที่จะใช้ pattern อย่างเงี้ยนะครับดึงดูดสายตาลูกค้าได้เช่นกันเพราะมันรู้สึกว่ามันน่ากินมากขึ้นเพราะมันมีจำนวนเยอะไงนะครับนะ แบบที่สามนะครับคือ วิธีการสร้างฉากหน้านะครับโดยปกติการสร้างฉากหน้าเนี่ยจะเป็นการในการถ่าย อ่า landscape นะครับก็จะมีฉากหน้าฉากกลางนะครับแล้วก็ฉากหลังหรือว่าอย่างเช่นเราถ่ายทะเลเราก็จะเห็น หาดทรายนะครับภูเขาพระอาทิตย์นะครับเป็นฉากหลังอย่างเงี้ยฉากหน้าฉากกลางฉากหลังนะครับหรือว่าเวลาเราถ่าย portrait เราก็จะมีฉากหน้าฉากกลางหลังเช่นกันนะครับ อาหารเราก็สามารถเอาวิธีนี้มาเล่นได้นะครับอ่าเห็นไหมวิธีนี้ก็คือการที่เราสร้างฉากหน้าขึ้นมานะครับซึ่งคุณอาจจะมีขนมที่เป็นเหมือนกันเอามาไว้เป็นฉากหน้าเพื่อ เป็นช่องหนึ่งช่องที่ทำให้สายตามันทะลุไปดูในอาหารของเราเนี่ยได้เด่นมากขึ้นนะครับอันนี้มันก็คือการเล่นกับฉากหน้าสร้างฉากหน้าขึ้นมาคุณอาจจะใช้ ตัวภาชนะก็ได้ หรือว่า องค์ประกอบส่วนผสมอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ในรูปนี้ก็ใช้ตัวขนมเลยนะครับมาเป็นฉากหน้านะครับเพื่อที่จะเรียกสายตาซึ่งมันมันจะดึงทะลุไปเลยไปเห็นตัวตัวขนมด้านในอ่ะเด่นมากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือการใช้ฉากหน้ามาสร้างจุดดึงดูดสายตานะครับสามารถที่จะไปลองเล่นกันได้นะครับแต่วิธีนี้นะครับ การใช้กล้องถ่ายรูปนะครับจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่าสามารถที่จะสร้างหน้าชัดนะหน้าชัดหลังเบลอร์ได้มากกว่านะครับนะหรือว่า หน้าตรงเนี้ยเขาจะถ่ายมาเป็นหน้าเบอร์เบอร์นะครับแล้วไปชัดตรงที่ตัวตัวเค้กด้านหลังนะครับนะกล้องสามารถที่จะทำได้มากกว่ามือถือนะครับนะถ้าใครมีกล้องอ่ะไปลองถ่ายมาได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีใช้มือถือแนะนำให้ซูมเยอะๆให้ซูมเยอะๆและไอ้ตัวที่มันเป็นตัวฉากหน้าเนี่ยนะให้มันอยู่ขอบขอบของภาพนะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะครับ ต่อมาข้อสี่นะครับสามชิ้นดีกว่านะครับสามชิ้นดีกว่ายังไงนะครับนะทีนี้เวลาเราถ่ายเนี่ยนะถ้าเรามีขนมหรือว่ามีตัวเบเกอรี่อะไรเงี้ยนะให้แนะนำใช้สามชิ้นนะครับถ้าชิ้นเดียวชิ้นเดียวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างที่แบบว่าให้ดูไปแล้วว่ามีพื้นที่ว่างแล้วก็สามารถเล่นชิ้นเดียวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าสองชิ้นนะครับสองชิ้นมันก็จะดูเป็นการถ่ายแบบ balance ก็คือซ้ายขวาแต่เนี่ยผมแนะนำเพิ่มก็คือว่าลองเล่นสามชิ้นดูนะครับพอสามชิ้นเนี่ยมันจะดูไม่แน่นไม่น้อยหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะดูโล่งๆมันจะดูว่างเราก็จะเน้น concept แบบเน้นพื้นที่ว่างเพื่อที่จะโชว์อาหารเด่นๆนะเพียงหนึ่งเรื่อง แบบสองชิ้นก็คือสร้างความ balance นะครับทีนี้พอเรามาเล่นแบบสามชิ้นเนี่ยมันก็จะดูแบบมีความแน่นแต่ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าใช้สามชิ้นดูนะอ่ะอันนี้ก็คือพวกพายเค้กนะคุณลองใช้แบบสามชิ้นดูก็ได้พวกเบเกอรี่อันเนี้ยจะถ่ายง่ายหน่อยนะครับหรือว่าพวกขนมไทยขนมหวานอย่างเงี้ยจัดเป็นถ้วยๆสามถ้วยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพวกซีเรียลอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะใช้สามชิ้นได้อย่างเช่นถ้าคุณเป็นพวกแบบอาหารตามสั่งใช่ไหมจานแรกนะครับจานแรกก็เป็นกะเพราจานที่สองเป็นอ่าอ่าพริกน้ำปลาอย่างเงี้ยจานที่สามเป็นน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยนะคุณสามารถเล่นได้ในการที่แบบใช้สาม สามชิ้นไว้ในภาพเดียวกันซึ่งมันจะดูมันจะดูไม่มากและไม่น้อยมันจะดูกำลังลงตัวเลยสามชิ้นนะครับนะฮะ นะครับใครดูคลิปนี้จบนะครับก็ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับนะวิธีการถ่ายภาพยังไงเป็นมุมมองนะที่จะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสนใจในภาพถ่ายของคุณภาพอาหารของคุณมากขึ้นหรือว่าถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้ออีบุ๊กนะครับทักได้ที่ inbox เลยนะเพียงสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะอีบุ๊กถ่ายอาหารและอีบุ๊กถ่ายเครื่องดื่มราคาเพียงเล่มละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นแต่ถ้าซื้อคู่นะครับขายเพียงสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทแถมฟรีนะฮะแถมฟรีตอนนี้เลยนะคนที่ดูคลิปนี้จบก็แถมฟรีอีบุ๊กคู่มือสำหรับการคนแบบมีกล้องและอยากจะใช้กล้องเอาไปถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายอาหารหรือว่าอยากจะปรับกล้องให้ได้มากขึ้นอันนี้แถมให้ฟรีเลยนะถ้าคุณซื้อสองเล่มนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ